สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ผู้ที่ทรงบุกเบิกละครร้องเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และยังเป็นพระบิดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวัลภาเทวี อดีตพระคู่มั่นของรัชกาลที่ 6 และพระนางเธอลักษมีลาวัณซึ่งเป็นพระมเหสีพระองค์หนึ่งในรัชกาลที่ 6 พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เนี่ยนะคะ มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าวรวรรณากร เป็นพระราชโอรสลำดับที่ 56 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเขียน พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2404 ทรงเป็นต้นราชสกุลวรวรรณค่ะคุณผู้ฟัง พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงได้รับการศึกษาชั้นต้นในพระบรมมหาราชวัง และโรงเรียนมหาดเล็กหลวง เมื่อทรงเจริญพระชนษาและทรงผนวชแล้ว ก็ได้เข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่หอรัษฎากรพิพัฒน์เป็นแห่งแรก โดยเป็นพนักงานการเงินที่ฝากแบงก์ต่างประเทศ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าสถาปนาพระอิสริยยศเป็นกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์และเมื่อปีพ.ศ. 2432 ทรงรับราชการก้าวหน้าจนได้ดำรงตำแหน่งรองเสนาบดีกระทรวงมหาสมบัติ ในปีพ.ศ. 2464 ทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าเลื่อนพระอิสริยยศเป็นกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์พระองค์ทรงมีผลงานที่โดดเด่นมากก็คือ ทรงเป็นผู้บุกเบิกละครร้องเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะคุณผู้ฟัง กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เนี่ยนะคะ พระองค์ได้ทรงก่อตั้งคณะละครขึ้นครั้งแรก โดยใช้ชื่อว่าคณะละครนฤมิต เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังดุสิตขึ้น ทรงมีพระราชดำรัสให้กรมนราธิปเตรียมจัดละครเพื่อทำขวัญต้นลิ้นจี่ตามที่พระองค์เคยตรัสไว้ว่า ลิ้นจี่ออกลูกเมื่อไหร่จะหาละครหม่อมหลวงต่วนมาเล่นทำขวัญ หม่อมหลวงต่วนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรับสั่งถึงนี่ก็คือหม่อมหลวงต่วนศรีวรวรรณซึ่งก็คือหม่อมมารดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันไวยทยากร กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ค่ะ หลังจากที่เล่นละครถวายที่พระราชวังดุสิตแล้วนะคะ หลังจากนั้นละครคณะนฤมิตก็เจริญรุ่งเรืองเรื่อยมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเกียรติยศให้เป็นละครหลวงนฤมิตต่อมากรมนราธิปได้ทรงสร้างโรงละครขึ้นที่วังของพระองค์ ทรงใช้ชื่อว่าโรงละครปรีดาลัย และโรงละครวิมานนฤมิต แสดงให้ประชาชนทั่วไปชมในวันเสาร์อาทิตย์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงมีชื่อเสียงจากงานนิพนธ์หลายชิ้น ที่รู้จักกันดีได้แก่บทละครพูด เรื่องสร้อยคอที่หาย ซึ่งเคยบรรจุในหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยของกระทรวงศึกษาธิการ บทละครเรื่องสาวเครือฟ้า ซึ่งได้สร้างตัวละครให้กลายเป็นคนที่เหมือนกับมีตัวตนจริงๆ ขึ้นมาสองคน ก็คือร้อยตรีพร้อมและก็สาวเครือฟ้า นอกจากนี้ยังทรงมีงานที่สำคัญก็คือ พระนิพนธ์แปลจดหมายเหตุลาบูแบ ตำนานพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ รูไบยาตของโอมาไคยาม และนรางกุโรวาท และพระนราธิปยังทรงใช้นามปากกาว่าประเสริฐอักษร เพื่อทรงพระนิพนธ์เรื่องสั้นไว้จำนวนหนึ่งอีกด้วย สำหรับละครเรื่องสาวเครือฟ้านั้น กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงเอาเค้าโครงเรื่องมาจากละครอุปรากรหรือโอเปร่า เรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลายของเกียโคโม บุชชินี อุปรากรเรื่องนี้ได้ต้นเค้ามาจากนวนิยายของจอห์นลูเตอร์รองอีกต่อหนึ่ง ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองในปีพ.ศ. 2450 ได้ทอดพระเนตรการแสดงละครอุปรากรที่ฝรั่งเศสเรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลายซึ่งเป็นเรื่องความรักและความผิดหวังระหว่างสาวญี่ปุ่น ชื่อโจโจ้ซัง กับทหารหนุ่มฝรั่ง เมื่อเสด็จนิวัตพระนครก็ได้ทรงเล่าให้กรมนราธิปประพันธ์พงศ์ฟัง กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ก็ทรงดัดแปลงเรื่องนี้มาเป็นละครร้อง แสดงถวายหน้าพระที่นั่งเป็นที่พอพระหฤทัยมาก ซึ่งก็นับเป็นการเริ่มต้นกำเนิดละครร้องที่ทรงดัดแปลงมาจากละครอุปรากรของยุโรปค่ะคุณผู้ฟัง เพราะทรงประพันธ์เป็นบทละครร้องสลับพูดโดยใช้คำประพันธ์เป็นเพลงกลอนไทย ต่อมาในปีพ.ศ. 2453 เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น เมื่อกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงแต่งบทละครเรื่องปักษีปกรณัมขึ้น และพิมพ์ออกเผยแพร่ เป็นเหตุให้พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์ได้รับความเดือดร้อน และทรงเห็นว่าบทละครเรื่องนี้หมิ่นประมาทพระองค์ทำให้เสียพระนามและพระเกียรติยศ ทรงน้อยพระทัยถึงกับต้องลาออกจากราชการ เหตุการณ์ครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นพิจารณาความ ซึ่งประกอบด้วยกรมขุนสรรพสิทธิประสงค์ เสนาบดีกระทรวงคลัง กรมหลวงเทววงศ์วโรปการ เสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ และกรมหลวงดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย โดยถือว่าเป็นคณะผู้พิพากษาศาลรับสั่ง หลังจากคณะผู้พิพากษาศาลรับสั่ง ได้พิจารณาความจากข้อมูลหลักฐานอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ก็ลงความเห็นว่ากรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์มีความผิดจริง ควรต้องรับพระราชอาญาจำขังไว้เป็นเวลา1 ปี ส่วนหนังสืออันเป็นบทละครเรื่องปักษีปกรณัมนั้น ไม่ว่าจะเป็นต้นฉบับหรืออยู่ที่โรงพิมพ์ ก็ให้นำไปเผาไฟเสียให้สิ้น คำประกาศพิพากษาคดีนี้มีขึ้นในวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2453 และกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ก็ทรงถูกกักขังตามแบบอย่างที่เคยกักขังเจ้านายมาก่อน ครั้นในวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2453 พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์ได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อขอให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เสด็จกลับไปประทับที่วังตามปกติดังเดิม ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ซึ่งขณะนั้นดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์พ้นโทษตามพระประสงค์ของพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ในวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2453 คดีเรื่องปักษีปกรณัมที่รู้จักกันดีในชื่อคดีพญารกาก็จบลงในที่สุดค่ะคุณผู้ฟัง กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงมีธิดาซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ถึงสองพระองค์ ซึ่งองค์แรกก็คือหม่อมเจ้าหญิงวัลภาเทวีวรวรรณซึ่งได้ประกาศเป็นพระคู่มั่นและสถาปนาขึ้นเป็นพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวัลภาเทวีเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2463 แต่อีก 4 เดือนต่อมาก็คือในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2464 ก็ได้มีประกาศยกเลิกพระราชพิธีมั่นนั้นเสีย เพราะเหตุพระอัธยาศัยของพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวรภาเทวีมิได้ต้องกัน จึงโปรดเกล้าให้เรียกพระนามใหม่เป็นเพียงพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรภาเทวี และอีกองค์หนึ่งก็คือหม่อมเจ้าหญิงวรรณพิมลวรวรรณ ซึ่งทรงได้รับสถาปนาเป็นพระนางเธอลักษมีลาวัณซึ่งพระนางเธอลักษมีลาวัณนี่นะคะได้ทรงสืบทอดละครต่อจากพระบิดาในเวลาต่อมาในนามของคณะละครปราโมไทยและในช่วงท้ายของชีวิตนะคะพระองค์ทรงถูกคนร้ายปลงพระชนม์ในปีพ.ศ. 2504 ค่ะ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ทรงมีโอรสเป็นที่รู้จักของสังคมไทยก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันไวทยากรกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและปราชญ์ราชบัณฑิตผู้มีชื่อเสียงของประเทศทรงมีนัดดาที่เป็นโอรสธิดาของหม่อมเจ้าหญิงพรพิมลพันธ์วรวรรณและกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตและหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ประชวรด้วยพระโรคพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ.
2474 ณ วังวรวรรณ วังวรวรรณนี้นะคะ เป็นวังที่ประทับของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ตั้งอยู่ระหว่างวัดสุทัศน์เทพวรารามกับวัดมหันพาราม ต่อมาวังนี้ถูกเวนคืนเพื่อนำพื้นที่มาสร้างเป็นถนน ตามโครงการขยายความเจริญของพระนครในสมัยนั้น คงเหลือเพียงพระตำหนักไม้เก่าหลังเล็กที่เดิมเป็นที่ตั้งของโรงละครปรีดาลัย ถูกปรับให้เป็นโรงเรียนตลพัฒศึกษา และมีการแบ่งพื้นที่ริมถนนสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ ขายให้แก่เอกชน ชาวบ้านแถบนั้นจึงเรียกย่านนั้นว่าแพร่งนารา ตามพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ พระองค์มีพระชายาทั้งสิ้น 7 คน มีโอรสธิดารวมทั้งสิ้น 27 พระองค์ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวชีวิตของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ซึ่งเป็นต้นตระกูลวรวรรณและมีบทบาทสำคัญในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 ค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today Wikipedia ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ